เกิดเหตุค่อยมาดู เพิ่งรู้ว่า CC รถผิดแบบนี้กรมธรรม์คุ้มครองไหม ตอบในที่นี้นะครับ CC รถผิดไม่ใช่ประเด็นครับ กรมธรรม์ยังคุ้มครองปกตินะฮะ มีสิ่งเดียวที่ผิดไม่ได้เลยนะฮะในกรมธรรม์ นั่นก็คือเลขตัวถังรถ เลขตัวถังรถห้ามผิดเป็นอันขาดนะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าของตัวเองถูกไหมหยิบกรมธรรม์ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วเช็คไปที่คำว่าเลขตัวถัง เลขตัวถังนี้ดูให้ดีครับ อ้างอิงจากรายการจดทะเบียนรถของคุณ ตรวจสอบให้มั่นนะครับ ถ้าผิดให้โทรเข้ามาที่เบอร์ตัวแทนนะครับ หรือแจ้งเขาไปที่บริษัทประกันภัยของคุณนะฮะให้เขาแก้ไขซะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมดูไลฟ์ผมนะครับ ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพฤหัส และก็มีวิดีโอสั้นส่งตรงถึงหน้าฟีด Facebook ของคุณทุกวัน เจอกันใน Facebook ครับ